คือบ้านโยมเหรอ
จ้า
ใช่ครับ
อยู่กัน7 คน
ฮะ
7 คน
อยู่7 คน
จ้า
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่7 คน
ก็รับจ้างทั่วไปอะค่ะ
รับจ้าง
ถากหญ้ามันไม่มีงานก็ จ้างล้างจานถากหญ้าอะไรไปโกยหินโกย
แล้ว หลักๆมีใครได้ทำงานบ้าง7 คน
ไม่มีค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้ทำครับ
ไม่ค่อยได้ทำ
ครับ
เพราะอะไรล่ะลูก
เพราะว่า มันไม่มีงานครับ
แล้วปกติทำอะไรก่อนที่ว่าไม่มีงาน
ก็
ก็รับจ้างทั่วไป
7 คนเลย
ใช่ครับ
นี่1 2 3นั่นใคร
หลานครับ
หลาน
4แล้วอีก3 คน
หาก็ เขาอันนั้นทำเซเว่น
อ๋อทำเซเว่นคนหนึ่ง
จ้าแล้วก็รับจ้าง ทั่วไป
ทั่วไป
แฟนเขา
คนหนึ่ง
แล้วก็ คนนั้นก็ไม่ค่อยสบาย
พอมีคนไม่สบายคนหนึ่ง
แล้วหลานเล็กอีกคนนึง
หลานเล็กคน แล้วเป็นไงบ้างการเป็นอยู่
ก็มีกินก็รับจ้างเขาแจกข้าวอะไรเข้า
อ๋อ
ก็ตามไป
แล้ว เราได้ไปสมัครงานบ้างไหมลูก
อืม
ฮะ
ก็คือว่าวันเนี้ยผมก็เลยแบบว่าเลยหยุดงานวันหนึ่งไงผมมีงานอยู่แล้ว
ไปทำแจก
อ๋อมีงานอยู่แล้ว
ครับ
วัน200ก็ให้ไปทำกับเฮีย
แล้วลูกอะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะครับ
แล้วลูกอะได้สมัครงานทำงานหรือเปล่าลูก
อ๋อไม่ครับ
ทำไมล่ะลูก
ไปกับแม่
ไปกับแม่
จ้ะก็คือ จ้างตัดต้นไม้มั่งถากหญ้าอะไรก็ช่วยกัน
แล้ว ถ้ามีงานหลักนี้เราจะทำไหมลูก
แล้วก็สมองแย่ตั้งแต่เมียตาย
อ๋อเป็นสมองด้วยเหรอ
น่ะทั้งสองคนน่ะเนี่ยนี่ก็ตายแล้วก็ฟื้นน่ะ
ฮะ
นี่ตายแล้วก็ฟื้นเนี่ยหนึ่ง
นะ
นี่เมื่อกี้ก็ทะเลาะ
นี่ก็นี่คืออยู่บ้านหลังนี้เลยลูก 7 คนเหรอ
จ้าจ้า จ้าอันนี้ธนาคารเขาก็
เดี๋ยวคนเดินเดิน นี่อยู่ติดริมแม่น้ำใช่ไหมลูก
จ้าก่อนอยู่ข้างล่างแล้วนะ
แล้วลูกเรียนหนังสือไหมลูก เรียนชั้นไหนแล้วลูก
ป.6 ค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูก
13ค่ะ
ป.6 13จบไปยังลูก
ยัง
ช้าไปปีหนึ่งต้อง12ถึงจบใช่ไหมลูก
นี่ธนาคารเขาก็มามุง
ฮะ
อะไรทอสอเนี่ยมุงหลังคาใหม่
อ๋อ แล้วนี่เหรอลูก7 คนแล้วนอนอย่างนี้เหรอลูก
นั่นน่ะก็ อันนี้นอน3 คน3 คน แล้วข้างในคนหนึ่งอะนู่น ทางข้างหลัง
อ๋อ แล้วข้าวต้องซื้อกินหรือ
ก็ซื้อก็อ๋อหุงค่ะใช้
หุงกิน
ฟืนเนี่ยค่ะมีที่กองกองอยู่เขาก็ให้มา ไปทำความสะอาดแล้วก็ให้คนมา
งั้นเอาข้าวมาสัก หก สัก6 ลูกหรือ8 ลูกก็ได้8 ลูก ข้าว8 ลูกไปลูกชายไปช่วยหยิบข้าวด้วยไป 8 ลูก
ไปก็
เดี๋ยวให้เขาถือมา 8ลูก
ไปลูกไป ก็ถากหญ้ามั่งอะไรมั่งปลูกผักนี่ก็เมื่อวานก็ลงไป ถากข้างล่าง ปลูกผักก่อนอยู่ข้างล่างแล้วน้ำมันท่วมบ่อย
และโยมตอนนี้อายุเท่าไหร่
62
แล้วค่าใช้จ่ายพอกินกันยังบ้าง
ก็ ละ รับได้กับคนเดียวถ้ามีงานก็ไปเหมาโน่นคนละ200 300อะไรอย่างเงี้ยก็ให้ลูกไปช่วย
เขาเรียก มีเหลือมีอะไรกันไหม
ก็ได้คนแก่
อ๋อคนแก่
แล้วที่เงินที่เขาช่วยมาก็ให้ค่าที่เขา
ค่าที่คืออะไร
ค่าเช่าที่ค่ะเนี่ย
ต้องเช่าเหรอ
จ้ะ
นี่เช่าเหรอที่
เช่าที่ค่ะแถวนี้เช่าที่หมดค่ะ
เช่ายังไงเป็นเดือนหรือเป็นปี
เป็นเดือนค่ะ600
600
เขาจะขึ้น800ก็ให้เขาแค่600
อ๋อ หนึ่งครบแล้วนะ
ค่ะ คุณค่ะ
เอาเงินให้ใช้ไว้สัก3,000เก็บไว้นะเอาไว้ใช้
ค่ะค่ะ
หายากไม่เงิน
เนี่ย โอ้โห ยากค่ะก็เนี่ยก็เขาคุณครูเป็นประธานชุมชนเนี่ยก็จ้างไปล้างชามเมื่อวานเขาก็ให้มาแล้วใช้ไปหมดแล้วเดี๋ยวจะเตรียมจะอาบน้ำ
ยาก
ค่ะ เหนียวค่ะ
เก็บไว้
ค่ะ
ใช้
ขอบคุณค่ะ
เหล้าเบียร์อย่าไปกินนะถ้ากินคือซ้ำเติมชีวิตนะ
จ้า จ้านี่มาจากไหนคะท่าน
วัดพระพุทธแสงธรรม
อ๋อ
หินกอง อ้าว ไหนเด็กไหน
อีเบย
เดี๋ยวเอาเนี่ยไว้คนแก่ที่ไม่มีแรงไว้กิน นี่จะแบ่งก็แบ่งให้กินเอามีเอาลูกเอาขนมแจกบ้างลูก เดี๋ยวจะเช็คดูบ้านแต่ละหลังก่อนลูกไม่ได้ให้ทุกหลัง